แล้วนี่ฮะเป็นฉากเอ้ยไม่ใช่เป็นฉากเขาเรียกว่าเป็นการถ่ายคู่รักนะครับผม กินใจคนโสดรถมา ไป หมดขึ้นแล้วยิ้มยิ้มหน่อยครับหอมแก้มเลยตอนลงยังไงครับเนี่ย ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมผมถึงต้องมาเปิดคลิปอย่างเงี้ยเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าผมเนี่ยกำลังนั่งเคลียร์ไฟล์ที่เมมอยู่โดยการกดลบจากกล้องทีละไฟล์ทีละไฟล์ทีละรูปใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมก็นั่งกดลบไปเรื่อยๆแล้วทีนี้ผมก็มาเริ่มเอะใจแล้วเอ้ยกู backup ลงคอมหรือยังวะแล้วผมก็มาเช็คที่คอมนะปรากฏว่ายังไม่ได้อัพเลยยังไม่ได้อัพเลย
ไอ้สัส
ดีนะผมไม่ได้กด format ที่คอมอะหรือผมไม่ได้กด format ที่กล้องอะเพราะถ้าไม่งั้นนะไม่มีเนื้อหาอะไรเกี่ยวกับ EP นี้เลยนะ Vlog EP ที่13ไม่มีเนื้อหาอะไรเลยนะเอาเป็นว่าผมจะเล่าเลยแล้วกันนะก็คือตามไฮไลท์ที่ดูไปแหละเราไปหมวกเหล็กมันอ่านว่าอะไรวะก็ ประมาณนั่นแหละอยู่ที่จังหวัดสระบุรีใช่ไหมเราเนี่ยขับรถจากลพบุรีไปอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กก็เราก็มีการเล่นโค้งกันอะไรเงี้ยหมดหน้ายางคือหมดขอบยางจริงๆเลยอ่ะอันนี้ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับคือมันเป็นความสับเพร่าของผมเองนะที่ไม่ยอมเช็คอะไรให้ละเอียดเลยนะครับบทเรียนคลิปนี้ที่สำคัญนะก็คือก่อนที่คุณจะทำอะไรอะให้คุณเช็คให้ดีๆก่อนเช็คแล้วเช็คอีกก็ฝากไว้ด้วยนะเรื่องนี้ก็ช่างภาพทุกคนนะก่อนที่มึงจะลบอะไรนะให้มึงเช็คก่อนนะว่ามึง backup ไฟล์อะไรไว้เรียบร้อยส่งงานให้ลูกค้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ผมเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องอีกอย่างหนึ่งก็คือสถานที่เนี้ยมันเป็นโค้งเยอะใช่ไหมก็คือตามเขื่อนแหละคือมันจะเป็นที่โค้งเยอะใช่ไหมสำหรับบิ๊กไบค์หรือท่านไหนที่อยากจะมาเล่นโค้งนะเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ว่าคุณต้องระวังรถมีทักษะส่วนหนึ่งเพราะว่าดูทางนะคือทางมันเป็นทางอับใช่ไหมเห็นไหมมันเป็นทางอับใช่ไหม แล้วทีเนี้ยคือมันอันตรายตรงที่ว่าถ้าเกิดโค้งเนี่ยเราไม่เห็นจุดปลายโค้งใช่ไหมเท่ากับว่าเราจะสามารถชนหรือว่าเกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังถามว่าแนะนำไหมก็อันนี้แล้วแต่ดุลพินิจแล้วกันแล้วแต่ท่านแล้วกันว่าจะเล่นหรือไม่เล่นนะแต่ก็ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีคนนะก็เล่นได้นะยิ่งเย็นๆเนี่ยยิ่งไม่ค่อยมีคนเลยนะก็ท่านสามารถเล่นได้คือถ้าจะเล่นคือต้องดูรถก่อนนะนี่แล้วเนี้ยนี่ไปเปลี่ยนยางมาเป็น Bridgestone ของแบทแลกนะนี่ผมเทจนหมดเลยเนี่ยผมเทจนหมดเลย นะยางดีคุณภาพดีนะครับผมดีอยู่อันนี้ทดสอบมาแล้วเนี่ยเทก็จนแบบหมดอยู่นะนั่นก็นางแบบเรานะนี่นางแบบ แล้วก็คันนี้ฮะใส่ยางสนามแบบอย่างดีเลยนะอันนี้ก็หมดแล้วแต่ยุ่ยๆเลยนี่ยางสนามยังดีเลยเล่นโค้งได้แต่ว่ายางต้องดีหน่อยนะครับถ้ายางเดิมๆถามว่าแนะนำให้เล่นไหมมันก็ได้แหละแต่ว่าไม่รับประกันว่าจะสไลด์หรือเปล่านะครับผมถ้ายางเดิมก็อาจจะสไลด์หน่อยแต่ถ้าที่ดีคือให้เปลี่ยนยางเป็นยางเฉพาะดีกว่านะเพื่อความปลอดภัยนะครับผม โอ้โห อย่างสวยครับกางเกงแดงรถสีชมพูอะครับแต่ก้มนะ ผู้ชายยิงแชะเดียวนะผู้หญิงนี่ยิงช็อตเลยนะ ท่านผู้ชมดูดิฮะนางแบบอ่ะ โอ้มียกด้วยนะ อ๋อมันร้อนคือตอนนี้ผมได้ภาพอยู่ไม่กี่ภาพแล้วคือบรรยากาศแถวนี้ถามว่าดีไหมมันดีครับผมแต่ว่าข้อเสียคือร้อนไปหน่อยแนะนำว่าให้มาช่วงเย็นๆดีกว่าเดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวผมเอารูปมาให้ดูกันนะฮะ คือตอนนี้เจ้าของรถ R6 ไปซื้อน้ำมันอยู่เขาเรียกว่าหน่วยกล้าตายไปซื้อน้ำนะแล้วนี่นะดูนะ กุญแจยังอยู่กุญแจยังอยู่อะกุญแจยังอยู่สักหน่อยไหมท่อ Akrapovic แท้นะครับผมฟังนะฟังนะ ก็ถ้าเกิดไม่เห็นคลิปนะก็โปรดเข้าใจว่าผมแอบสตาร์ทเครื่องแล้วเบิ้ลเครื่องฟังเสียงเพื่อให้ท่านผู้ชมดูนะครับไม่โกรธกันนะ ตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าเราแอบทำอะไรกับรถเขานะ
อะไรกระซิบอะไรกันอีกแล้ว
อุ้ยน้ำนี่เย็นจังเลยนะ
อ๋อน้ำลายถุยทุกแก้วครับ
ดูเงี้ยตอนเขาไม่อยู่นะน่าจะเอารถอะทิ้งตรงนั้นนะแล้วนี่ฮะเป็นฉากเอ้ยไม่ใช่เป็นฉากเขาเรียกว่าเป็นการถ่ายคู่รักนะครับผม กินใจคนโสดรถมาสำหรับคนโสดก็ไม่ต้องอิจฉานะเพราะว่า กูก็โสดเหมือนกันนะก็สาวๆท่านไหนที่มีใจให้ผมนะก็
เอาหัวชนกันเลย
หัวอะไรวะหัวอะไรอ่ะ
เอาหัวมาชนกันเลย
เกินไป หมดขึ้นแล้วยิ้มยิ้มหน่อยครับหอมแก้มเลยตอนลงยังไงครับเนี่ย ฉากนี้ อุ้ยคนโสดยังอิจฉาครับ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเอาไงครับเอาไงครับเดี๋ยวคืออะไรเนี่ย
เอาไม่มีที่เก็บ
คือตอนผมรู้จักกันใหม่ๆนะยังแบบยังไม่ใช่แนวนี้นะยังแบบเป็นเด็กเรียนถือเอกสารเด็กเรียนกันอยู่เลยนะแต่นี่เป็นไงมาไงถึง
อยากขับ MT ไง
อยากขับ MT เราจะไปไหนต่อ
ก็ ดี๋ยวขับรถเล่นกับกบ
ก็เป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กด love นะฮะ Vlog EP ต่อไปเราจะไปที่ไหนติดตามชมกันได้ฮะที่ช่อง GuysThanapon ได้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สวยเนาะเมื่อกี้